สวัสดีครับ หลังจากวันที่ 10 เมษายน 2563 นะครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนพายุฤดูร้อน ฉบับที่ 1 เตือนว่าจะมีพายุฤดูร้อนระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 เมษายน 2563 จะมีฝนตกหนัก มีลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่นะครับ โดยมีเนื้อหาประกาศดังนี้นะครับ พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน วงเล็บมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 14 เมษายน 2563 ในช่วงวันที่ 12 ถึง 14 เมษายน 2563 ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ซึ่งมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคกลาง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้รับผลกระทบก่อนนะครับ ก็ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงฟ้าผ่าและลูกเห็บตกที่อาจจะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน อีกระลอกจะแผ่มาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้เกิดการปะทะกันของมวลอากาศเย็นและอากาศร้อนส่งผลทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น หลังจากวันที่ 10 เมษายนเป็นต้นมานะครับ ก็มีประกาศแจ้งเตือนพายุฤดูร้อนเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องอีก 7 ฉบับ จนถึงวันนี้นะครับก็ 14 เมษายนทางอุตุนิยมวิทยานะครับ ล่าสุดก็ได้มีประกาศแจ้งเตือนภัยเป็นฉบับที่ 9 แล้ว โดยเนื้อหาประกาศมีดังนี้ พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน วงเล็บมีผลกระทบจนถึงวันที่ 14 เมษายน 2563 บริเวณภาคเหนือและภาคกลางยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่ากับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ในภาคเหนือ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย โดยจะมีผลกระทบต่อไปอีก1วัน ซึ่งจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย และจังหวัดตาก ภาคตะวันออก จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคกลาง จังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ซึ่งในช่วงวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมานะครับ พายุฤดูร้อนพัดถล่มจังหวัดขอนแก่น ซึ่งก็โดนถล่มกันไปในหลายพื้นที่ เมื่อเวลาประมาณ 8 นาฬิกาวันที่ 12 เมษายน 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา ต่อเนื่องจนถึงช่วงเช้าของวันนี้ ซึ่งก็คือเมื่อวันที่ 12 เมษายนนะครับ ได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มในหลายพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่น โดยเฉพาะที่อำเภอโนนศิลา อำเภอชนบท และอำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ติดต่อกัน ที่แรงลมได้สร้างความเสียหายพัดเอาหลังคาปลิวหลุดออกเป็นจำนวนมาก รวมทั้งเสาไฟฟ้าต้นไม้ก็ถูกแรงลมพัดจนหักโค่น แต่ที่หนักที่สุดก็คือที่อำเภอโนนศิลา พบว่าอาคารเรียนภายในโรงเรียนโนนศิลาวิทยาคม รวมทั้งหอประชุมที่ว่าการอำเภอโนนศิลา ได้ถูกแรงลมพัดถล่มจนได้รับความเสียหาย และจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีบ้านเรือนราษฎร 51 หลังคาเรือน คอกปศุสัตว์ 13 คอก โรงเรือนเก็บอาหารสัตว์และอุปกรณ์ทางการเกษตรอีก 5 โรง ห้องน้ำของวัด 1 แห่งและโรงจอดรถอีก 1 โรงได้รับความเสียหาย ซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งลงพื้นที่เพื่อสำรวจความเสียหายและเข้าช่วยเหลือตามขั้นตอน ขณะที่ นางรัตมณีหมื่นแก้วอาจารย์โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคมนะครับ ได้มีการโพสต์ภาพความเสียหายของอาคารเรียนจากพายุฤดูร้อนลงบน Facebook ที่หลังคาสังกะสีถูกพายุพัดปลิวกระจัดกระจายตามพื้น รวมทั้งตามถนนโรงรถสนามฟุตบอลแม้กระทั่งบนสายไฟฟ้าหลังคาได้ถูกแรงลมกระโชกแรงพัดปลิวลงมาค้างจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีภาพความเสียหายสภาพโรงเรียนโดนพายุถล่ม สภาพห้องเรียนที่ถูกพายุฤดูร้อนพัดจนฝ้าเพดานหลุดร่วงลงมา วัสดุอุปกรณ์ภายในห้องเรียนได้รับความเสียหาย ถัดมาอีกวันหนึ่งนะครับ ข่าวเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 13 เมษายน ในหลายๆจังหวัดก็ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนกันไปตามๆกันนะครับ โดยที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ก็มีชายคนหนึ่งนะครับ โดนต้นยางใหญ่โค่นทับเสียชีวิตคารถ โดยที่เกิดเหตุเป็นอู่ซ่อมรถนะครับ เมื่อช่วงก่อนเกิดเหตุมี ฝนตกแล้วก็ลมกระโชก แรงนะครับ นายสุกฤตผู้เสียชีวิตและเป็นเจ้าของรถยนต์กระบะ เข้าไปนั่งที่บริเวณที่นั่งคนขับเพื่อที่จะปิดเครื่องเสียงภายในรถยนต์ จู่ๆก็เกิดต้นยางขนาดใหญ่ที่กำลัง มีลมพัดแรงได้หักโค่นลงมา ทับรถยนต์กระบะเข้าอย่างเต็มแรงเลยนะครับ ด้วยความที่ต้นยางมีลำต้นขนาดใหญ่มากทำให้หลังคารถยนต์กระบะเนี่ยยุบลงมาแล้วก็ทำให้นายสุกิจ เสียชีวิตคาซากรถทันทีเลยครับ ภายหลัง สอบสวนทราบว่านายสุกิจเป็นลูกชายของเจ้าของร้านปะยางแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านโป่ง ได้ขับรถกระบะมาทำสีที่บ้านเพื่อน แต่ระหว่างนั้นก็เกิดพายุฤดูร้อนพัดแรง ฝนตกลงมาอย่างหนักก่อนที่ต้นยางยักษ์จะหักโค่นลง ส่วนปลายของยอดต้นยางเนี่ยได้ล้มลงมาทับรถกระบะทำให้นายสุกิจถูกทับร่างเสียชีวิตในรถ เจ้าหน้าที่จึงลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป อีกข่าวหนึ่งนะครับที่จังหวัดอุทัยธานีนะฮะก็มีฝนตกหนักเหมือนกัน เหตุเกิดบนท้องถนนบริเวณถนนทับทันลานสักอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับ มีผู้เสียชีวิตโดยเหตุเกิดจากคนขับรถแบ็คโฮได้จอดหลบฝนอยู่ข้างทาง แล้วก็มีรถของผู้เสียชีวิตขับมาชนท้ายนะครับ จากการสอบถามนายสุรศักดิ์อายุ 33 ปี ซึ่งเป็นคนขับรถแบ็คโฮรอยืนให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตนพร้อมเพื่อนร่วมงานได้นำรถแบ็คโฮ3 คันไปรับจ้างขุดลอกคลองนะครับ พอทำงานเสร็จ ก็กำลังจะนำรถแบ็คโฮกลับบ้านระหว่างทางได้มี พา <coughs> ยุฝนกระหน่ำลงมาอย่างแรงนะครับ ตนก็ เอารถแบ็คโฮนะครับจอด เอาไว้เพื่อรอให้ฝนหยุดก่อน ระหว่างนั้นก็ได้มีรถเก๋ง โตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์วิ่งขับมาชนท้ายรถแบ็คโฮเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เมื่อลงไปดูก็พบว่ามีผู้เสียชีวิต จึงโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ สอบถามญาติของผู้ตายทราบว่านายทูลนาคสิงห์ได้พาภรรยาไปหาหมอคลินิกแห่งหนึ่งก่อนถึงอำเภอลานสัก ระหว่างที่เดินทางกลับบ้าน ช่วงนั้นได้เกิดพายุฝนฟ้ากระหน่ำลงมาอย่างแรง คาดว่าผู้ตายคงจะมองเส้นทางไม่ชัดนะครับ แล้วก็ขับด้วยความเร็วกอบกับรถแบ็คโฮจอดล้ำพื้นที่ถนน ทำให้รถเข้าไปชนท้ายรถแบ็คโฮอย่างรุนแรง จนทำให้ทั้งสองเสียชีวิต ซึ่งเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวคนขับรถแบ็คโฮไปสอบปากคำ แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ ขณะเดียวกันในวันที่ 14 เมษายน ซึ่งก็คือวันนี้นะครับ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านแฟนเพจเฟซบุ๊กนะครับ เพจผู้ว่าอัศวินนะครับ ระบุว่ากทม.เตรียมพร้อมรับมือพายุฤดูร้อนเข้าไทย กระทบถึง 14 เมษายนนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์จะเกิดพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่รวมทั้งกรุงเทพมหานคร จนถึงวันที่ 14 เมษายน 2563 ซึ่งในช่วงบ่ายที่ผ่านมาวงเล็บ 13 เมษายนนะครับ เกิดฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายทั่วพื้นที่กรุงเทพ แต่กทม.ได้เตรียมความพร้อมในการป้องกันเอาไว้แล้ว และแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องครับ แม้จะเป็นช่วงฤดูแล้งหรือช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งการติดตั้งเครื่องสูบน้ำและเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังประจำจุดเสี่ยงน้ำท่วม การตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของป้าย การตัดแต่งกิ่งไม้สูงตามแนวสายไฟ แนวถนนและภายในสวนสาธารณะ รวมถึงพยุงค้ำต้นไม้เพื่อป้องกันการหักโค่น พร้อมทั้งกำชับทุกสำนักงานเขตตรวจสอบระบบระบายน้ำ เก็บขยะหน้าตะแกรงระบายน้ำ และเตรียมความพร้อมหน่วยเบส หรือหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับ พร้อมเข้าช่วยเหลือและเร่งระบายน้ำในจุดวิกฤต ส่วนความคืบหน้าการลอกท่อระบายน้ำแม้จะยังไม่ถึงฤดูฝน แต่กทม.ก็ดำเนินการคืบหน้าไปแล้วกว่า 70% ขุดลอกคูคลองแล้ว 72.5% นอกจากนี้ยังได้ล้างทำความสะอาดอุโมงค์ยักษ์ 4 แห่ง เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับฤดูฝนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าครับ ขณะที่จังหวัดเชียงรายก็มีพายุลูกเห็บตกในวันนี้นะครับ 14 เมษายน นายประจน ปราชญ์สกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย สั่งการให้ป้องกันจังหวัดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือปภ.นะครับ จังหวัดเชียงราย นายอำเภอทั้ง 18 อำเภอ รวมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้สำรวจความเสียหายจากพายุลูกเห็บพัดกระหน่ำหลายพื้นที่อย่างเร่งด่วน เพื่อจะได้เข้าไปช่วยเหลือประชาชน นอกจากนี้ลมได้พัดต้นไม้กิ่งไม้ล้มใส่บ้านเรือน สิ่งปลูกสร้างรถยนต์ โดยเฉพาะที่อำเภอแม่จันและอำเภอแม่ลาวมีเสาไฟฟ้าล้มทับถนน และ อำเภอเมืองเชียงรายเสาไฟฟ้าแรงสูงบนถนนพหลโยธิน ใกล้กับวัดล่องขุนตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองเชียงรายหักโค่นลงมาประมาณ 10 ต้น ส่งผลทำให้กระแสไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้องเร่งออกมาซ่อมแซมตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับ พายุฝนที่พัดกระหน่ำทำให้ไฟป่าที่เผาไหม้ป่าชุมชนบ้านชัยพฤกษ์หมู่ 5 ตำบลดอยศิลา อำเภอเวียงชัย เขตติดต่ออำเภอเวียงชัย อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอพญาเม็งราย และอำเภอเทิงนะครับ จนเสียหายประมาณ100 ไร่ตอนนี้ก็ได้มอดดับลงทันทีนะครับ หลังจากที่มีฝนตกลงมา ก็สรุปนะครับ ข่าวพายุฤดูร้อนวันนี้ 14 เมษายน 2563 เราก็ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่ในหลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ จังหวัดนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดเจอเข้ากับพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ถ้าอยู่บนท้องถนนก็ควรที่จะจอดรถข้างทางพร้อมกับเปิดไฟสัญญาณนะครับ หรือไม่ก็ขับรถเข้าไปจอดหลบฝนในปั๊มน้ำมันก่อนนะฮะ ถ้ามีต้นไม้ใหญ่หรือป้ายโฆษณาอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับที่เราอยู่ก็ให้ระวัง หรือหลบไปอยู่ในบริเวณพื้นที่อื่นก่อนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆท่านคอยติดตามประกาศของทางกรมอุตุนิยมวิทยากันเอาไว้ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวกะทิเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ